รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย True Super Speed Fiber
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะ กับชลลี่ชนวัจนานนท์และแล้ววันนี้วันที่พวกเราทุกคนรอคอยก็มาถึงนะคะ กับกิจกรรมครบรอบ 1 ปีที่เกาะเกร็ดค่ะ วันนี้นะชนอยู่กับผู้โชคดีทั้ง 6 คนค่ะที่ร่วมตอบคำถามนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของรอบเมืองไทยวาไรตี้และชนก็ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่กิจกรรมครบรอบ 1 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอางี้ละกันเดี๋ยวถามก่อนว่าก่อนที่แนะนำตัว รู้เปล่าว่าทำไมวันเราถึงมาที่เกาะเกร็ดกันสำหรับการครบรอบ 1 ปี
เพราะว่าครั้งแรกที่รายการเมืองไทยวาไรตี้ถ่ายทำก็ถ่ายทำที่นี่ครับ
ถูกต้องตบมือให้หน่อยค่ะแหมถือว่าเป็นแฟนรายการตัวจริงเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักค่ะกับผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านกันเลย ขอเริ่มจากน้องเล็กสุดทางนี้ละกันนะคะ
ค่ะ ชื่อน้องเมย์ค่ะ
ค่ะ น้องเมย์มากับ
มากับคุณแม่ค่ะ
ค่ะแม่นนท์นะคะ
เมียยินดีต้อนรับนะคะแล้วหนูล่ะคะ
ค่ะ อิ๋วค่ะ มากับพี่ชายค่ะ
พี่ชายก็คือ คุณเอ็ม
เอ็มครับ มากับน้องสาวครับ
มา โอเคชลลี่ก็มาคนเดียวนะ <laughs> มากับทุกคน และสำหรับคู่นี้ล่ะคะ
บิ๊กค่ะ
คุณบิ๊กนะคะ
ครับผมเจครับ
คุณเจ อันนี้ก็จะเป็นคู่พี่น้องคู่แม่ลูกของคุณเป็นคู่
ครับ คู่แฟนกันครับ
แฟ
ครับ
น
ครับ
สงสัยวันนี้นะมดขึ้นแน่ๆเลยนะสำหรับรอบเมืองไทยวาไรตี้อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมติดตามกันนะคะสำหรับกิจกรรมที่เกาะเกร็ดวันนี้ว่าจะมีอะไรสนุกสนุกกันบ้างแต่ทุกคนพร้อมนะคะ
ครับ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วก็เฮ
เอ้
สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแรกก็คือการทำบุญค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำสังฆทาน และหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไปทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะมีการเก็บคะแนนด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ เพราะว่าวันนี้มีรางวัลเซอร์ไพรส์ต่อที่ 2 ด้วยค่ะ
ค่อยเข้าค่อยเข้า
ไหว้พระทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะเดินทางแล้วก็เริ่มกิจกรรมในวันนี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้มาถามผู้โชคดีแต่ละท่านกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละคู่เนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหนกัน ทางคุณเจกับคุณบิ๊กค่ะ ชอบไปเที่ยวที่ไหนกันคะคู่รักคู่นี้
ชอบที่มันไม่ไกลมากแล้วก็อาหารอร่อยวิวสวยๆอะค่ะ
อือฮึ ใกล้ๆใช่ไหมเที่ยวง่าย
ส่วนตัวผมก็มีบางทีก็ไปงานด้วยแล้วก็ถือโอกาสเที่ยวด้วย
ๆค่ะ
ครับ ที่ไปบ่อยก็จะมีจังหวัดน่านครับ
อืม
มีไปจังหวัดน่านมีไปเชียงใหม่
ค่ะ
ไปทางลำพูนอะไรเงี้ยฮะ
จะเป็นค่อนข้างไปทางเหนือถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ
ไปทางเหนือใช่ฮะแต่ส่วนตัวคือจะเป็นคนชอบทะเล
คู่แม่ลูกคู่นี้ละค่ะแม่นนท์น้องเมย์
เออไม่ค่อยได้ไปไหนอะค่ะแต่คุณแม่ก็พาน้องไปวัดส่วนใหญ่ถ้า
ค่ะ
อืม
น้องอยากไปเที่ยวไหนก็อนุญาตเขาจะเป็นเด็กเรียบร้อย
ค่ะน้องเมย์แม่บอกชอบพาไปเที่ยววัดจริงเปล่า
ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่
จริงค่ะชอบเข้าวัดทำบุญ
ส่วนใหญ่จะทำบุญ
ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ ยิ่งปลูกฝังเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น มาถึงคู่พี่น้องคู่นี้กันบ้าง
ครับ <laughs> ก็
น้องอิ๋วคุณเอม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวด้วยกันนะครับก็น้องจะเรียนอยู่ที่นี่แล้วเราอยู่ต่างจังหวัดจะไปเที่ยวทีก็เทศกาลอะไรเงี้ยครับปีใหม่อะไรเงี้ยก็ล่าสุดก็ไปเชียงคานกันมาครับเที่ยวเชียงคานแล้วแวะไหว้พระที่เลยที่วัด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โหแปลว่าคนชอบเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย และตอนนี้นะคะชนก็พาผู้โชคดีทั้ง 6 คนค่ะ เดินทางด้วยการปั่นจักรยานมานะคะ มาที่สวนเกร็ดพุทธนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยตามตารางของเราเราจะต้องมาทำช่อมโหดกับสารเข่งปลาทูกัน
ครับ
ก็อยากให้ทุกๆ คนทำให้เต็มที่เพราะว่าเราจะมีการเก็บคะแนน แล้วก็มีรางวัลเซอร์ไพรส์ต่อที่ 2 ด้วย เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะ แต่สำหรับที่นี่ค่ะ เราก็ต้องมาพูดคุยนะคะกับเจ้าของถิ่น เราต้องมาพูดคุยเพื่อที่จะมาเรียนรู้วิธีการสานเข่งปลาทูแล้วก็ช่อมโหดกับคุณป้าทั้ง 3 คุณป้าสุป้าพิมพ์แล้วก็ป้าเปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราทุกคนด้วยนะคะ วันนี้
ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามป้าสุก่อนว่าสวนเกร็ดพุทธเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
อ๋อสวนเกร็ดพุทธก็เผอิญป้าสุเป็นคนเกาะเกร็ดตั้งแต่กำเนิด ปัจจุบันนี้เกาะเกร็ดเป็นการแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เราควรที่จะใช้ความรู้ที่เราเป็นคนท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็มาให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวก็เลยกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยค่ะ
กิจกรรมแรกเลยค่ะสำหรับวันนี้
อืม
พี่ป้าสุจะให้พวกเราทำอะไรคะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะพา ญาติของเราไปตัดหัวมโหดกัน
คือมีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการ
เอาไว้แต่งงานบุญค่ะ ไว้ทำงานบุญค่ะ
แต่งงานบุญ หลังจากทำกิจกรรมกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยฉันก็พาผู้โชคดีทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
มาทำกิจกรรมกันต่อที่บ้านขนมไทยแม่ทองเติม
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะชนอยู่กับรุ่นลูก generation ของแม่ทองเติมก็คือผู้ใหญ่แมว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ฝากเอามาลูกศิษย์มาฝากนะคะ
ค่ะค่ะเราจะทำไอ้นี่นะคะฝอยทองนะคะเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไข่เป็ดเนี่ยรีดให้เหลือแต่ไข่ตัวไข่แดงจริงๆไข่ขาวเราไม่เอานะคะเสร็จแล้วเราก็จะมากรองกับผ้าขาวบางแบบโบราณเนี่ยเราจะกรองบีบพอบีบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ลักษณะเนี้ยไข่ที่เป็นลักษณะไข่แดงล้วนๆลักษณะเนี้ยนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ อื ม ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เนี่ยเราก็มาเชื่อมน้ำเชื่อมเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงก็จะเป็นจะเดือดลักษณะเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไข่แดงที่ได้เนี่ยใส่กลวยนี่เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
วนอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากได้แพรใหญ่เราก็จะวนเยอะวนนานแล้วเสร็จแล้วพอได้ลักษณะนี้ปุ๊บเราก็จะมาไว้อย่างนี้นะคะคือพักน้ำเชื่อมให้น้ำเชื่อมมันตกพอตกเสร็จแล้วเนี่ยพอแพรที่ได้มันจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ อืมเอาล่ะตอนนี้ได้เห็นขั้นตอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ทีมละประมาณ 5 นาทีค่ะ ในการทำฝอยทอง พร้อมเลยคะพร้อมไหมคะ และนี่คือผลงานของผู้โชคดีของเราทั้ง 6 คนค่ะ ยี่โชว์นี่น่ากินเดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้นะคะ ไว้ทานสำหรับช่วงเที่ยงพักกลางวันของเรา แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ฝากร้านหน่อยละกันเผื่อใครอยากจะมาฝึกทำขนมหรือว่ามาทานขนมอร่อยๆที่นี่ค่ะ
อ๋อ เชิญได้ที่ร้านผู้ใหญ่แมวเกาะเกร็ดนะคะ
ค่ะ
เรามีขนมไทยแต่ละอาทิตย์เนี่ยประมาณ 30-40 ชนิด
นะสนใจก็มาเรียนได้อีกต่างหากถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนจริงๆ
ค่ะ
ไม่หวงสูตรเนาะ
ไม่หวงค่ะเพราะเราจะทำให้เห็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง7คนขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หิวกันหรือยังคะ หิวแล้วงั้นเดี๋ยวต้องไปกินของเด็ดที่นี่คือข้าว
ข้าวแช่
แช่อยู่ตรงนี้เองค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะก็อยู่กับคุณป้านิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะพวกเราด้วย <laughs> ต้องให้ป้านิดค่ะเล่าให้ฟังว่าข้าวแช่เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
ที่มาที่ไปของข้าวแช่นะคะข้าวแช่เนี่ยปีหนึ่งถ้าของคนมอญเนี่ยจะได้ทานหนเดียวนะคะ เพราะช่วงสงกรานต์เท่านั้นค่ะเขาจะทำหลังวัน สงกรานต์วันที่13 1 วัน
ค่ะ
คือวันนั้นจะปู่ย่าตายายจะพูดว่าเทวดาหรือนางสงกรานต์จะเสด็จมา จะลงเพราะฉะนั้นบ้านมอญทุกบ้านจะทำ
ค่ะ
ข้าวแช่แล้วก็ตั้งศาล
เดี๋ยว อยากให้ทายกันก่อนว่าถ้าถามวิธีทานจริงๆชมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทานยังไงระหว่างเอากลับเข้าไปในข้าวหรือเข้าไปในกับน้องเมย์คิดว่าไงคะ
นี่
เอาข้าวเข้าไปในกับเหรอ โอเคโอเคแล้วคุณเอ็มคะ
คิดว่าเอากลับเข้ามาในข้าวครับ
เอากลับเข้ามาในข้าวพี่บิ๊กแล้วคะจากคนประสบการณ์
ที่ว่า เอากลับเข้าไปในปากค่ะ
<laughs>
ก็ตามด้วยไอ้หนักจะตามด้วยข้าวค่ะใช่ไหมคะป้าใช่
ข้าวขาวค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นสรุปยังไงนะคะ
เราจะมีวิธีการทานข้าวแช่คือว่าเราจะทานข้าวกับน้ำก่อนก็ได้แล้วก็ชิมกับหรือเราจะชิมกับแล้วก็ทานข้าวทานน้ำตามไป ก็ได้แต่ละเคล็ดลับคือเราไม่ให้เอากับข้าวใส่ในถ้วยข้าว
อร่อยมากๆจริงนะคะนี่ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็มาทานที่ร้านของลุงแดงเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ป้านิด
ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงละกันสำหรับคนที่อยากจะมาทานที่นี่อยู่ตรงไหนหายังไง
มาทางเจดีย์เอียงอ่ะ
เจดีเอียง
เอาสัญลักษณ์เลยทางเจดีย์เอียงมาแล้วก็ถามมาได้เลยค่ะว่าร้านลุงแดงอยู่ตรงไหนทุกคนรู้จักหมด
ยังไงวันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณป้านิดด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราทานกันต่อก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปทำอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่อยากให้ได้ลองมาทำกันก็คือการปั้นเครื่องปั้นดินเผาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกหนึ่งกิจกรรมกันค่ะกับการปั้นเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านชื่อว่ากุ๊กกิ๊กเครื่องปั้นดินเผา แต่ไม่รู้ว่ากิจกรรมของเราวันนี้จะกุ๊กกิ๊กนะคะเหมือนชื่อร้านหรือเปล่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้า ต้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาลูกศิษย์มาฝากแล้วนะคะ กับโรงเรียนปั้นวันนี้ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยของเกาะเกร็ดมีอะไรที่เด็ดบ้าง
เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดนะหนู มันจะเป็นดินที่ดี ดินที่ทน และเนื้อดินจะละเอียด เราเข้าเนี่ยเนื้อดินมันจะเนียนหนู
เอาล่ะ รอบเมืองไทยวาไรตี้สไตล์นะก็มาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องมาทำกิจกรรมกัน ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะให้แต่ละทีมเนี่ยมีการจับฉลากว่าจะได้เครื่องปั้นดินเผาหน้าตาแบบไหน
เอาเลย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เลือกไปเลย
ไหนทุกคนคะเดี๋ยวชูให้คุณผู้ชมทางบ้านดูหน่อยค่ะว่าแต่ละคนได้อะไรกันบ้าง ชูสูงเลยมาที่กล้องนี้ นี่กล้องนี้กล้องนี้
คุณผู้ชมคะตอนนี้แต่ละทีมเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการทำเครื่องปั้นดินเผาซึ่งค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะซึ่งจะให้ป้าต้อยนะคะเป็นผู้ที่ให้คะแนนซึ่งป้าต้อยก็จะเรียงตามระดับความยากด้วยนะคะของแต่ละชิ้นเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยความยากง่ายไม่เท่ากัน นะคะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ทำกิจกรรมค่ะบนเกาะเกร็ดเสร็จหมดแล้วกับหลากหลายกิจกรรมนะคะ ที่นำมาฝากกันในสายของรอบเมืองไทยวาไรตี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยชนกำลังจะพาผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านค่ะ เข้าไปพักที่โรงแรมบัดดี้ริเวอร์ไซด์ปากเกร็ดพร้อมหรือยังคะที่จะไปพักผ่อนกัน
พร้อมมาก
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะชนก็พาผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านค่ะ เดินทางมาถึงที่โรงแรม Buddy Oriental Riverside เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชนอยากจะแนะนำบุคคลท่านหนึ่งพี่ต่อยผู้จัดการทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเรื่องผู้โชคดีที่ได้มีโอกาสมาเข้าพักที่โรงแรม Buddy Oriental Riverside ของเรานะครับ
ระหว่างที่เรารอผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านเนี่ยนะคะ พักผ่อนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะมาทานอาหารค่ำที่นี่ในบริเวณพิเศษที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ต่อยกันต่อละกันสำหรับเรื่องของโรงแรม เพราะว่าตั้งแต่แวบแรกเลยค่ะที่ชนเข้ามาเนี่ยนะคะ
ครับ
รู้สึกได้ถึงแบบความคลาสสิก
ครับ
ค่ะ
คือตัวโรงแรมเนี่ย <clears throat> ทางเจ้าของเนี่ยสร้างเอาไว้เพื่อให้ดูเป็นสไตล์ colonial นะครับซึ่งอิงถึงสมัยโบราณที่เราอย่างยุคของรัชกาลที่5นะครับเราก็มีการจำลองหลายๆอย่างเข้ามานะครับอย่างเช่นป้อมหน้าโรงแรมเป็นป้อมปืน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปราการที่จำลองมาจากป้อมจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็เก็บรายละเอียดของป้อมได้มากมายนะครับมีทางขึ้นช้างมีป้อมปืนใหญ่อะไรเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม
ค่อนข้างจะพิถีพิถันในการ
ออกแบบ
ออกแบบนะครับ
ค่ะ
ทำให้มีความสนใจมากขึ้น
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดนั่งเรือออกมาเนี่ยตรงแม่น้ำเจ้าพระยาจะเห็นเป็นป้อมสีขาวสวยมาก
ครับ ครับ
แล้วยิ่งช่วงเย็นๆนะคะช่วงแบบร่มๆ
ครับ
เป็นท้องฟ้าเป็นสีม่วงตัดกับสีส้มแบบโอ้โหแบบประทับใจ
ใช่ครับบรรยากา ศดีมากครับผมครับ
ดีมากจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงอยากจะรู้ว่าห้องที่ผู้โชคดีเนี่ยได้พักเนี่ยเป็นห้องแบบไหน
ครับ ห้องที่เราจัดให้เป็นห้องพิเศษเลยครับ
ค่ะ
เป็นห้องที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตื่นเช้ามาก็เปิดประตูมาก็เห็นลำน้ำเจ้าพระยาเห็นวิถีชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตกับริมน้ำเจ้าพระยานะครับพอตกเย็นก็สามารถดู
ค่ะ ค่ะ
sunset พระอาทิตย์ตกได้นะครับ
อืม แล้วนอกเหนือจากห้องนี้เนี่ยค่ะชนก็เห็นว่าเวลาเรานั่งเรือใช่ไหมคะผ่าน
ครับ
ตรงบริเวณป้อมนั้นนะคะที่เป็นสีขาวๆก็ยังเป็นห้องพักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับอันนั้นจะเป็นห้องฮันนีมูนห้องฮันนีมูนเนี่ยจะพิเศษนิดนึงพอเปิดประตูมาปั๊บเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เดินขึ้นมาชั้น2ก็จะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่เลยนะครับ
อืม ค่ะ อื ม
สามารถ relax ของชีวิตของฮันนีมูนเป็นส่วนตัวได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณ ผู้โชคดีนะคะที่เราพามาในวันนี้เนี่ยยังไม่ทราบก็คือเรื่องของรางวัลเซอร์ไพรส์เดี๋ยวให้พี่ต่อยบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านละกันว่ารางวัลเซอร์ไพรส์ของเราวันนี้ทั้ง3รางวัลมีอะไรบ้าง
ครับผม
รู้สึกว่าจะมีรางวัลใหญ่อยู่1รางวัลใช่ไหมคะเป็นห้องพูลวิลล่า
ครับผม ใช่ครับห้องพูลวิลล่าเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำในตัวนะครับลูกค้า
ค่ะ
จะ relax ได้เต็มที่แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะครับมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับ
ค่ะ
ห้องนี้จริงๆโรงแรมเนี่ยเรามีแค่3ชุดเท่านั้นเองนะครับก็เสาร์อาทิตย์เราก็จะไม่ค่อยมีว่างขายเท่าไหร่เต็มเหมือนกันครับ
เต็มเหมือนกัน <laughs> สำหรับผู้ที่สนใจเข้าพักค่ะเดินทางมาที่นี่ยังไงคะไกลไหมคะจากเกาะเกร็ด
อ๋อไม่ไกลครับเกาะเกร็ดจากปากทางเข้ามาเนี่ยประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับเข้ามาอยู่ในซอยวัดกู้นะครับแล้วก่อนถึงวัดกู้เดินทางสะดวกมากครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ที่นี่เขาขึ้นชื่อจนทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องขับรถมาถึงที่ปากเกร็ดกันเลยทีเดียวก็คือเรื่องของอาหารที่อร่อยมาก
ครับ
ชนเคยทานอันนี้ confirm จริงกับห้องอาหารสองฝั่งคลอง
ใช่ครับแล้วก็อาหารเราก็มีอาหารที่เราคัดเลือกแล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างเช่นต้มยำเอ็นหมูตุ๋นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ปลาช่อนผัดพริกขิงนะครับแล้วก็ยังมี
ค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ
นะครับแล้วยังมีอีก4-5เมนูนะครับ
เยอะมาก
ที่ จะต้องทาน
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของกิจกรรมครบรอบ 1 ปี รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้แล้วนะคะ ก็เราจะมาทานอาหารค่ำสุดพิเศษในห้องพิเศษที่เตรียมไว้สำหรับคนพิเศษค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณโบผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดค่ะ ก็จะเป็นผู้ที่มอบของรางวัลนะคะ พิเศษเซอร์ไพรส์ให้กับผู้โชคดีทั้ง 6 ท่านในวันนี้ สวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งระหว่างที่เราทานอาหารนี้นะคะ เราก็จะแจกรางวัลเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลยที่เราให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันมาแบบเต็มที่ทั้งวันงั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณโบนะคะ เป็นคนแจกรางวัลแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ชมีใบประกาศรางวัลอยู่ในนี้แล้วนะอย่างกับรางวัลออสการ์ทันทันทันฉันขอเริ่มต้นที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ก่อนนะคะ ก็คือคู่ คิดว่าคู่ไหนคะ คิดว่าคู่ไหนคะทุกคนคิดว่าเป็นตัวเองหมดเลยนะคะ แต่จะมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่ต้องออกจากบ้านนี้ไป เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> คนล้อเล่น ก็คือคู่ของ คุณ เอ็มค่ะ เย้
ดีด้วยค่ะ ค่ะ
ได้รางวัลเดลุกซ์นะคะ
ดีค่ะ
ก็กลับมาพักกับคุณน้องได้อีกน้องอิ๋ว เอาละค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะก็จะเหลือเพียงแค่2คู่เท่านั้น ดูสีหน้าของทุกคนแล้วลุ้นมากๆ และสำหรับ รางวัลชนะเลิศนะคะ กิจกรรมครบรอบ 1 ปีรอบเมืองไทยวาไรตี้ คือคู่ของ คุณเมย์ค่ะ ได้ห้องพักพูลวิลล่านะคะ นะคะสำหรับคุณ คู่ของคุณเจแล้วก็คุณบิ๊กก็จะได้ห้องพักเดลุกซ์ให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งสามารถทานอาหารแล้วก็มาพักได้นะคะ
พูลวิลล่า
นี่ดีใจด้วยนะคะ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ขอเชิญน้องเมย์กับพี่บิ๊กค่ะ Happy birthday to you. เชิญค่ะคุณเอค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะสุขได้ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะไม่ค่ะ ของตัวเองด้วยค่ะ คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยว่ามารอบนี้จะมีคนเกิดนะคะ ใกล้ๆกันถึง 2 วันด้วยกันก็คือน้องเมย์กับพี่บิ๊กซึ่งพี่บิ๊กกับชลลี่เกิดวันเดียวกันด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวพวกเราตั้งจิตอธิษฐานก่อนแล้วกันขอให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตอ่ะแป๊บหนึ่ง ในที่สุดนะคะ กิจกรรมครบรอบ1 ปีของเราวันนี้ก็ดำเนินมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆฉันอยากทราบว่าแต่ละท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับทริปในครั้งนี้
ครับ
เดี๋ยวส่งตัวแทนแล้วกันเนาะได้ค่ะ
ครับก็จากวันนี้นะครับทั้งวันตั้งแต่เริ่มกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าครบรสนะครับสำหรับครบรอบ1ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบเมืองไทยก็มีทั้ง adventure สนุกสนานแล้วก็ได้ทั้งสาระก็ต้องขอขอบคุณทางรายการนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ติดตาม
ค่ะ
ทางรายการรอบเมืองไทยวาไรตี้แล้วก็หวังว่าคงจะพาเราไปเที่ยวในที่ต่างๆให้ทั่ว
ค่ะ
รอบๆไปนะครับแล้วก็จะเป็นแฟนของรายการตลอดไปนะครับ
ได้ค่ะทางในฐานะเป็นตัวแทนของรายการนะคะก็ขอขอบคุณผู้โชคดีทั้ง
ครับ
6 ท่านวันนี้นะคะ ที่มาร่วมสนุกกันก็สนุกฮาปนกันไปนะคะวันนี้
ครับผม รู้สึกเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไร <laughs> ครับ
<laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็สามารถมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบพวกเราได้เช่นกันนะคะ แค่ติดตามผ่านทางรายการรอบเมืองไทยวาไรตี้แล้วก็ทางแฟนเพจของพวกเรานะคะ ส่วนวันนี้ค่ะชนต้องขอขอบคุณโรงแรม Buddy Oriental Riverside นะคะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของพวกเราในวันนี้ ห้องพักแล้วก็อาหารดินเนอร์อร่อยๆ รวมทั้งเซอร์ไพรส์สุดพิเศษอีกหลายต่อเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง 7 คนแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>